Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้ Français très facile avec KruPat เรากลับมาพบกันใน อี พี ที่ เก้าสิบสาม นะคะ วันนี้มาเช้าได้เพราะว่าพอจะมีเวลาว่างอีกสักนิดนึงก่อนจะเริ่มสอนตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็เลยทำให้ก่อนดีกว่า อ่ะ วันนี้ อี พี ที่ เก้าสิบสาม ขอเป็นเรื่องอะไรดีนะคะ เป็นเรื่องของเบสิกของ grammaire นิดนึงนะคะ เป็นเรื่องหัวข้อ pour confirmer pour confirmer เพื่อยืนยันนะคะ confirmer คือการยืนยัน ภาษาอังกฤษก็คือ confirm นั่นเองนะคะ สำหรับยืนยันมีคำอะไรได้บ้าง ก็จะมีคำว่า oui non si ne pas oui ก็คือใช่ non ก็คือไม่ใช่ si ก็คือใช่สิ ne pas ไม่ใช่นะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่ามันใช้ต่างกันยังไงนะคะ Pour confirmer, oui, non, si, ne pas. Pour confirmer, oui, non, si, ne pas. ใช้สำหรับการยืนยันก็จะมีคำว่า oui ใช่ non ไม่ใช่ si ใช่สิ ne pas ไม่ใช่นะคะ เรามาดูนะคะว่ามันใช้ต่างกันยังไงนะคะ สำหรับคำแรกคือคำว่า oui ใช่นะคะ Pour affirmer, marquer l'accord sur une question affirmative. Pour l'affirmer, marquer l'accord sur une question affirmative. เพื่อใช้ในการยืนยันนะคะ affirmer ยืนยัน marquer คือการชี้บ่งบอกนะคะ การบ่งบอกให้รู้ถึง l'accord คือการเห็นด้วย sur une question affirmative บนคำถามที่ต้องการให้ยืนยันนะคะ Exemple ตัวอย่างนะคะ Tu habites à Marseille. Tu habites à Marseille. เธออาศัยอยู่ที่มาร์เซย์ใช่ไหม Oui, j'habite à Marseille. ใช่ Oui, j'habite à Marseille. ฉันอาศัยอยู่ที่มาร์เซย์เนาะ มาร์เซย์เป็นเมืองเมืองหนึ่งของฝรั่งเศสเนาะ หลายๆคนน่าจะรู้จักเพราะว่ามันเป็นเมืองที่มีทีมนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงนะคะ น่าจะพอจำได้นะคะ Tu habites จำได้ไหมคะ Tu เนี่ย ปกติแล้วสระชนกันเราจะต้องลดลดรูปเนาะ เช่น เช่นถ้าเป็น je habite ก็จะกลายเป็น j'habite แต่บังเอิญว่า tu เนี่ยไม่ลดรูปก็ได้ ลดรูปก็ได้ ซึ่งครูแพทเคยสอนไปแล้วนะคะใน อี พี เรียนตอนแรกๆ เอ่อ ให้จำง่ายๆ ครูแพทมีวิธีจำง่ายๆของครูแพทเองส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จอะไรจากที่ไหนนะคะ ครูแพทจำเองเพราะครูแพทคิดว่ามันง่ายดี เธอเป็นคนพิเศษของฉันเสมอแหละ เพราะฉะนั้นเธอจะจะนอกกฎบ้างตามกฎตามกฎบ้างก็ได้ ฉันหยวนหยวนให้เธอคนหนึ่งละกัน ตามใจเธอละกันนะคะ เพราะนั้นเธอจะลดรูปก็ได้ ไม่ลดรูปก็ได้ จะเป็น t'habites ก็ได้ หรือจะเป็น tu habites ก็ได้นะคะ Tu habites à Marseille เธออาศัยอยู่ที่ Marseille ใช่ไหม Oui, j'habite à Marseille ใช่ ฉันอาศัยอยู่ที่ Marseille ข้อต่อไปนะคะ Non non ไม่นะคะ Pour refuser, marquer le désaccord sur une question affirmative et l'accord sur une question négative. Pour refuser, marquer le désaccord sur une question affirmative et l'accord sur une question négative. ใช้สำหรับปฏิเสธนะคะ refuser คือการปฏิเสธตอบปฏิเสธไม่รับนะคะ Marquer le désaccord accord แปลว่าเห็นด้วยใส่ dé เข้าไปข้างหน้าจะเป็นปฏิเสธ ก็คือเชิงลบก็คือไม่เห็นด้วยนะคะ เอามาบ่งบอกให้เห็นว่าเราไม่เห็นด้วยอยู่บนคำถามที่ต้องการให้ยืนยัน แล้วก็เป็นคำถามที่ต้องการให้ตอบเป็นปฏิเสธนะคะ Exemple ตัวอย่างนะคะ Tu es médecin. Tu es médecin. เธอเป็นหมอใช่ไหม Non, je suis architecte. Non, je suis architecte. ไม่ใช่ ฉันเป็นสถาปนิกในการตั้งคำถามว่าเธอเป็นหมอใช่ไหมเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องตอบให้มันเว่นเวอร์ว่าเธอเป็นหมอใช่ไหม ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่หมอ ฉันเป็น ไม่จำเป็นเนาะ สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความก็ เธอเป็นหมอใช่ไหม ไม่ใช่ คำเดียว แล้วก็ฉันเป็นอะไรก็ว่ามาเลย ก็ฉันเป็นสถาปนิกนะคะ ต่อไปนะคะ si si เอาไว้ใช้เถียงค่ะ จริงๆมันเอาไว้ใช้ตอบปฏิเสธในสิ่งที่เขาถามมาเป็นเรื่องของเชิงลบ ซึ่งสำหรับ KruPat KruPat ให้คำจำกัดความง่ายๆสั้นๆว่ามันหมายถึงคำว่าใช่สิ ทำไมจะไม่ใช่ล่ะนะคะ เช่น Pour confirmer, marquer le désaccord sur une question négative. Pour confirmer, marquer le désaccord sur une question négative. เอาไว้มายืนยันบ่งชี้ให้เห็นถึงการไม่เห็นด้วยอยู่บนคำถามที่เป็นคำถามปฏิเสธฟังแล้วงงๆเนาะ ตัวอย่าง exemple เช่น Tu n'es pas français. เธอไม่ใช่คนฝรั่งเศสใช่ไหม Tu n'es pas français. Si, je suis français. Si, je suis français. ใช่สิ ฉันเป็นคนฝรั่งเศส อันนี้เหมือนฟังแล้วไม่เข้าใจ KruPat ยกตัวอย่างประโยคนึงให้ฟัง ซึ่งเชื่อว่าพอยกตัวอย่างประโยคนี้ไปแล้ว สาวๆหลายท่านจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้แน่เลยอ่ะสมมติมีคนถามเราว่า Est-ce que tu es belle? เธอสวยใช่ไหม ถ้าเราตอบว่า oui ใช่ ยืดอกรับ แปลว่า ใช่สิ ฉันสวย ยอมรับได้อย่างน่าชื่นตาบาน เนาะ แต่ถ้าเขาถามว่า Est-ce que tu es belle? เธอสวยไหม ถ้าเราตอบว่า non ก็จะแปลว่า ไม่ใช่ ฉันไม่สวย ไม่เอาอะต้องสวยสิคะ ใครจะว่าเราไม่สวยมันเรื่องของเขา แต่เราว่าเราสวยก็พอละ เนอะ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเขาถามเธอสวยใช่ไหมใช่ก็แปลว่า oui ก็แปลว่าฉันสวย เธอสวยใช่ไหมฉันสวย oui เธอสวยใช่ไหม Non ฉันไม่สวย แต่ถ้าเกิดเขาดันถามเรามาแบบมีมารยาทเลยเนาะมาถามเราว่า Est-ce que tu n'es pas belle เธอไม่สวยใช่ไหมเออจริงๆอ่ะฝรั่งหรือใครๆเขาก็ไม่ถามกันแบบนี้หรอกเนาะแต่มีคนใช้ประโยคนี้คือใช้ทำไม เช่นเราไว้แหย่เด็ก แหย่เพื่อนเราว่าเธอไม่สวยใช่ไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้ล้อเล่นประมาณนั้น เราก็จะต้องเถียงกลับไปเนาะถ้าเราตอบว่า oui ก็จะแปลว่าใช่ฉันไม่สวยไม่ได้ไม่ได้ ห้ามตอบว่าไม่สวยนะคะ ความสวยมาจากจิตใจข้างในไม่ใช่มาจากรูปลักษณ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่า Est-ce que tu n'es pas belle เธอไม่สวยใช่ไหมเราต้องตอบเข้าไปว่า Si je suis belle สวยสิทำไมจะไม่สวยล่ะ ฉันสวยจะตายประมาณนั้นนะคะ น่าจะเข้าใจถ่องแท้เลยนะคะทีนี้อ่ะตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นคำว่า ne pas ne pas ne pas คือไม่ pour construire une phrase négative pour construire une phrase négative สำหรับสร้าง construire คือการสร้างนะคะ สร้าง une phrase une phrase คือประโยค négative คือปฏิเสธ เอาไว้สร้างประโยคปฏิเสธ เช่น exemple ตัวอย่างนะคะ Tu as un cours de français? Tu as un cours de français? เธอมี period เรียนภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมเนี่ย Non, je n'ai pas de cours de français. ไม่อะฉันไม่มี period เรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ตรงนี้คงจะสงสัย เอ๊ะทำไม un ต้องเปลี่ยนเป็น de ด้วยเนาะ อันนี้เป็นเรื่องของอีก basic หนึ่งเกี่ยวกับการทำเป็นรูปประโยคปฏิเสธ เราต้องเปลี่ยน un un une des พวกนั้นให้เป็น de อันนี้เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว KruPat ทำในคลิปถัดไปให้นะคะ คลิปต่อไปเนาะ ส่วนคลิปหน้า KruPat ยังคงจะทำเป็นกลับมาทำเรื่องของ la communication ก่อนนะคะสำหรับคลิปที่แล้วที่เป็น la communication dialogue บทสนทนาที่ไปขอคำแนะนำสำหรับคนที่ขอชีต KruPat มา inbox inbox ส่วนตัวมา KruPat ได้ส่งชีตให้แล้ว แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัด หลังจากที่กดเรียนในคลิป KruPat แล้วส่งมาแล้วบางท่านที่ส่งมา KruPat ได้ตรวจให้ แล้วก็ส่งกลับไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนบางท่านที่ได้รับชีตแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ทำการบ้าน ถ้ามีเวลาก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็สะดวกก็ส่งมาแล้วเดี๋ยว KruPat มีเวลา KruPat ตรวจให้นะคะ เพราะว่าเวลา KruPat ตรวจไปแล้วถ้ามันผิดยิ่งดี เพราะอะไรการผิดจะทำให้เราจำแต่สมมุติว่าเราผิด KruPat ตรวจไปแล้วอ้อผิดแล้วเราต้องมานั่งทวนดูนะว่ามันผิดตรงไหนเนาะอ๋อมันผิดแบบนี้ยังไงถ้าเราเข้าใจแล้ว ครั้งหน้าที่เราทำบทต่อไปมันก็จะไม่ผิด แต่ถ้าไม่เข้าใจยังสงสัยก็ทักถามมาได้นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยว KruPat จะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าสำหรับคนที่มีชีตแล้วอยากได้คลิปเพิ่มสำหรับคลิปต่อไป ถามมานะคะ เดี๋ยวคุณแพทส่งให้ ส่วนคนที่ยังไม่มีแล้วคิดว่าน่าสนใจน่าเรียน ก็ทักมาแล้วเดี๋ยวคุณแพทจะส่งชีทให้ต่างหากนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ KruPat กับน้องกีโกต้องขอตัวก่อนนะคะ จะต้องรีบเตรียมตัวละ เที่ยงยี่สิบละ เดี๋ยว KruPat ต้องสอนบ่ายโมงค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ Bonne journée นะคะ Have a good day ขอให้เป็นวันที่ดีๆ มีวันที่ดีๆกันนะคะ Au revoir ค่ะ สวัสดีค่ะ